ขอพลังแห่งความกล้าหาญจงสถิตแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน ข้าพเจ้าคือโหราจารย์ผู้เฝ้ามองสมรภูมิแห่งชีวิต และในวันนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญทุกท่านเข้าสู่สนามรบอันศักดิ์สิทธิ์ของดาวอังคาร หากท่านเกิดวันอังคาร ท่านคือผู้ได้รับพรจากพระอังคาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการกระทำ ความกล้าหาญ ความเด็ดขาด และพลังงานขับเคลื่อนในตัวท่าน ในตัวท่านมีนักรบผู้ไม่ย่อท้อซ่อนอยู่ ท่านเกิดมาเพื่อลงมือทำและต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ในหลักโหราศาสตร์สากล ดาวอังคารเปรียบเสมือน The Action Principle หรือหลักการแห่งการขับเคลื่อน มันคือแรงผลักดันให้เราก้าวข้ามอุปสรรค ดังนั้นการพยากรณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำนาย แต่คือการติดอาวุธทางปัญญา และปลุกนักรบในตัวท่านให้ลุกขึ้นคว้าชัยชนะครั้งสุดท้ายของปี เรามาเริ่มที่การวิเคราะห์ดาวจรหลัก ที่ส่งผลต่อดวงชะตาคนวันอังคารโดยตรง หนึ่ง อิทธิพลของดาวอังคาร มาร์ส ดาวประจำตัว ในช่วงท้ายปีนี้ ดาวอังคารกำลังโคจรในตำแหน่งที่เรียกว่า บ้านคู่ หรือราศีที่ส่งเสริมพลังงานการต่อสู้ แต่ก็ต้องระวังการเสียกำลัง หรือการปะทะที่ไม่จำเป็น ท่านจะรู้สึกมีพลังงานล้นเหลือ อยากจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการปิดดีล คลี่คลายปัญหาเรื้อรัง หรือออกกำลังกายอย่างจริงจัง แต่ข้อควรระวังตามหลักทักษะ คือความใจร้อน การพูดจาที่รุนแรง หรือการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป โดยขาดการไตร่ตรอง สอง การเผชิญหน้ากับดาวเสาร์ Saturn Confrontation ขณะนี้ดาวเสาร์คือดาวแห่งความรับผิดชอบและขีดจำกัด กำลังทำมุมตึงเครียดกับพลังงานของท่าน ท่านอาจรู้สึกเหมือนวิ่งชนกำแพง มีกฎระเบียบ ข้อจำกัด หรือความล่าช้าเข้ามาขัดขวางการกระทำของท่าน นี่คือบททดสอบความอดทน ดาวเสาร์ไม่ได้ต้องการให้ท่านหยุด แต่ต้องการให้ท่านปรับปรุงกลยุทธ์ แทนการใช้พลังบุกเข้าชนอย่างเดียว จงใช้ความอดทนและวินัยที่ดาวเสาร์มอบให้ ผสมผสานกับความกล้าที่มาจากดาวอังคาร แล้วท่านจะผ่านอุปสรรคไปได้อย่างมั่นคงและถาวร สาม. พลังสนับสนุนจากดาวพฤหัสบดี Jupiter's Support ดาวพฤหัสบดีคือเทพเจ้าแห่งโชคกำลังส่งเสริมท่านในเรื่องการเงินและการลงทุน หากท่านมีความกล้าในการลงทุนที่รอบคอบ และผ่านการวิเคราะห์มาแล้วช่วงนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเสี่ยงที่คำนวณได้ หรือ calculated risk โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี หรือเครื่องมือหนัก พยากรณ์เจาะลึก สาม สมรภูมิ การงานและการต่อสู้ The War Room งานของคนวันอังคารคือการพิชิต ท่านไม่ชอบนั่งโต๊ะ แต่ชอบการลงสนาม งานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน Specialist งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา Troubleshooting การทหาร ตำรวจ วิศวกรรม หรือแพทย์ผ่าตัดจะรุ่งโรจน์อย่างมาก ท่านคือผู้กอบกู้ในสถานการณ์วิกฤต ระวังการขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ หรือการวิวาทะกับเพื่อนร่วมงานเพราะอารมณ์ชั่ววูบ การใช้คำพูดที่บาดคมอาจสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น จงใช้พลังงานการต่อสู้ไปที่งานไม่ใช่ที่ผู้คน หลักจิตวิทยาองค์กร ผู้นำที่ประสบความสำเร็จภายใต้อิทธิพลของดาวอังคาร คือผู้ที่สามารถควบคุมความก้าวร้าวเชิงรุก ให้กลายเป็นความเด็ดขาดเชิงบวก การเงินและความกล้าได้กล้าเสีย The Treasury การเงินของคนวันอังคารคือเงินร้อน คือเงินที่ต้องแลกมาด้วยความพยายามและความกล้าหาญ กระแสรายได้ รายได้ดีมากจากงานที่ต้องใช้ความเสี่ยงและความสามารถเฉพาะตัว ท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากโบนัสพิเศษ หรือค่าคอมมิชชั่นที่เกิดจากความทุ่มเทอย่างหนัก การบริหารความเสี่ยง เนื่องจากเป็นเงินร้อนจึงมีเกณฑ์ใช้จ่ายอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ การซ่อมแซม หรืออุปกรณ์กีฬา ควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เช่น ทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์ เพื่อล็อกความมั่งคั่งไว้ หากมีการกู้ยืมเงินหรือการขอสินเชื่อเพื่อลงทุน ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีในการดำเนินการ แต่ต้องวางแผนการชำระคืนอย่างเคร่งครัด ความรักและการแสดงออก The Passion ความรักของชาววันอังคารคือความเร่าร้อนและความซื่อสัตย์ ท่านเป็นคนชัดเจนไม่ชอบความคลุมเครือ คนโสด ท่านมีเสน่ห์ดึงดูดคนที่แข็งแกร่งและมีเป็นลวมนำเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์มักเริ่มอย่างรวดเร็ว แต่ต้องระวังการทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระ เพราะต่างคนต่างไม่ยอมลดทิฐิ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ต้องมีกิจกรรมที่ตื่นเต้นท้าทายทำร่วมกันอยู่เสมอ เพื่อเติมไฟรัก การเผชิญหน้ากับปัญหาตรงๆ เป็นเรื่องดี แต่ให้เปลี่ยนจากการทะเลาะ เป็นการพูดคุยที่เน้นหาทางออก หรือ problem solving talk จงเรียนรู้ที่จะใช้พลังแห่งความรักที่ซ่อนอยู่ ในการปกป้องและดูแลคนรักของท่านด้วยความอ่อนโยนบ้าง แทนการใช้แต่พลังอำนาจ ปฏิบัติการปลดล็อกพลัง การเป็นนักรบที่แท้จริงต้องรู้เวลาเข้าและรู้เวลาถอย ข้าพเจ้าขอเสนอสี่กฎเหล็กแห่งความสำเร็จที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทันที หนึ่ง. กฎแห่งการระบายพลังงาน The Energy Release Rule พลังงานดาวอังคารที่ล้นเหลือต้องถูกระบายออกอย่างถูกทาง การเล่นกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังและการแข่งขัน เช่น มวย วิ่งมาราธอน ปีนเขา จะช่วยลดความเครียดและความก้าวร้าวภายในของท่านได้ดีเยี่ยม เมื่อมีไอเดีย อย่ารอช้า ให้ลงมือทำทันที แต่ให้คิดแผนสำรองไว้หนึ่งแผนเสมอ สอง. กฎแห่งการไตร่ตรอง The Mercury Check เพื่อแก้ปัญหาความใจร้อน ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ ให้หยุดและหายใจเข้าออกลึกๆ ห้า ครั้ง ตามหลักการของสติ หรือ mindfulness เพื่อดึงพลังงานดาวพุธคือสติปัญญาเข้ามาช่วยยับยั้งอารมณ์ดาวอังคาร อย่าตัดสินใจเงินก้อนใหญ่คนเดียว หาที่ปรึกษาทางการเงินหรือกฎหมายที่ท่านไว้วางใจ มาช่วยตรวจสอบก่อนลงนาม สาม. กฎแห่งสีและอัญมณีเสริมดวง The Color and Gemstone Magnet สีมงคลเพื่อเสริมความกล้าหาญและพลังอำนาจ สีหลักคือสีชมพูหรือ Hot Pink เป็นสีแห่งชัยชนะที่สงบ และสีดำหรือเทาเข้มเพื่อเสริมความมั่นคงจากดาวเสาร์ สีเสริมการเงิน คือสีส้มหรือสีเหลืองที่ประกาย อัญมณี การสวมใส่โกเมน หรือนิลดำ Black Onyx จะช่วยเสริมพลังงานทางเพศ ความกล้าหาญ และปกป้องท่านจากพลังงานด้านลบ สี่. กฎแห่งการผ่อนปรน The Balance Rule อย่าลืมว่าการรบที่ยาวนานต้องการการพักผ่อน หาเวลาไปพักผ่อนในสถานที่ธรรมชาติที่สงบและร่มเย็น เช่น ป่าเขา การเชื่อมโยงกับธาตุธรรมชาติ จะช่วยลดความร้อนรุ่มภายในของท่าน และฟื้นฟูพลังนักรบของท่านให้กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง บทสรุปและพลังจักรวาล เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการพยากรณ์แล้ว สรุปประเด็นหลักที่คนวันอังคารต้องจำให้ขึ้นใจในช่วงท้ายปีนี้ ใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดในการปิดจ็อบ และแก้ไขปัญหาที่ค้างคา โอกาสทางการเงินและการลงทุนมาถึงแล้ว แต่ต้องลงมือทำด้วยการวางแผน ควบคุมอารมณ์และความใจร้อน อย่าให้คำพูดทำลายความสัมพันธ์ที่ท่านสร้างมา ดวงดาวอังคารคือเทพเจ้าแห่งสงคราม แต่ในยุคปัจจุบัน มันคือเทพเจ้าแห่งการแข่งขันและการลงมือทำ จงใช้พลังนี้เพื่อต่อสู้กับข้อจำกัดของตัวเอง ไม่ใช่ต่อสู้กับผู้คน ขอให้ท่านจงใช้ความกล้าหาญที่ท่านมี ผนวกกับความมีวินัยที่ท่านเรียนรู้จากดาวเสาร์เพื่อสร้างชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงท้ายปีนี้ ไฟในตัวท่านไม่มีวันดับ ขอพลังแห่งนักรบจงคุ้มครองท่าน ให้ท่านมีพลังกาย พลังใจ และความมุ่งมั่นในการพิชิตทุกเป้าหมายที่ท่านตั้งไว้ ข้าพเจ้าหวังว่าคำพยากรณ์และคำแนะนำนี้จะช่วยจุดประกายไฟแห่งความสำเร็จในตัวท่าน มีคำถามใดเกี่ยวกับดวงชะตา